เทิดพระแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยชาติ บรมนาถจักรีศรีสยาม พระทรงมีเมตตาทั่วเขตคาม สมพระนามบรมราชชนนี จริยวัตรงามเลิศประเสริฐล่า พระกรุณาล้ำเลิศประเสริฐศรี ราชล่มเย็น เป็นสุขเพราะบารมี ทั่วธานีเทิดไท้อภิวัน เฉลิมพระเกียรติพระพันปีจักรีสมัย ขอเทพไทยอภิบาลพระมิ่งขวัญ สุขเกษมเปรมปรีนิจนิรันดร์ พระชนมั่นยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าสโมสรโรตารี่ E club ภาค 3340 โรตารี่สากล